วัยรุ่น วัยรุ่นนั่งตากแดดพี่น้อง ย่านแต่เจ้าของขาว ผู้ชายอบอุ่นน้ำไม่อาบเล่นกับแมวเจ้าค่ะ ผู้ใดสนใจงานแคทโฆษณานะคะ เดินแบบติดต่อเจ๊อ๋อย หอยใหญ่นะคะ มีทุกรุ่นจ้ะ ไปละ สวัสดีครับ ผมชื่อตับหวานครับ สวัสดีครับ ผมชื่อน้องตับหวานครับ ดูตาผมสิครับ ข้าวปั้น หรือว่าด้วยอากาศบ่ล่ะพี่น้อง เหงา ข้าวปั้นก็เหงา ผ้าห่มก็เหงา หันข้างให้เด้อ ไม่ได้สนใจเจ๊อ๋อย หอยใหญ่เลย เป็นอะไรคะเมียว ไม่เล่นด้วย มึงพี่น้อง แต่แมวยังเหมือน อู้มีตนเจ้าของเด้ สวัสดีค่ะพบกับช่องเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ บรรยากาศเช้าๆก่อนไปทำงานพี่น้อง คิดฮอดก็เลยอัดคลิปหา ก็เลยมีคนถามนะว่ายายเจ้ากินแบบแบบนั้นทุกมื้อเลยติ เจ้าเฮ็ดคลิปกินนะ เจ้าเอาเวลาใดไปเฮ็ด ก็เลยว่าเอ้าก็วันว่างล่ะเนาะ แต่ถ้าเรายายอ๋อยกับคนผู้หนึ่งนี่แหละ เจ๊อ๋อย หอยใหญ่กับคนธรรมดาธรรมดาก็ใช้ชีวิตธรรมดานี่แหละจ้า มาดูวันว่างๆหรือวันรีบร้อนที่จะไปทำงาน ข้าวเช้าเจ๊อ๋อยกินหยังแหน่ไปเบิ่งกันจ้ะ นี่เด้ ไข่เจียว เจ๊อ๋อยเป็นคนมักไข่เจียว ไข่เจียวกับข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวติบใหญ่ๆค่ะ ไข่เจียวอันกาแฟพี่น้อง ตอนเช้าไม่อะไรมากมาย อาจจะเป็นหมูปิ้ง ไข่ต้ม ปิ้งตับ ทอดไก่ไปจั่งซั้น มีอะไรก็กินนั่นแหม เพราะด้วยความรีบเร่งเนาะ มื้อนี้เจียวไข่ อยากกินไข่หอมๆพี่น้อง มา มากินนำกัน กินนำมอยๆนำเนาะ ซ้ำมีหมู่เนาะ มา มากินข้าวกันเลย เจียวไข่ร้อนๆ กับข้าวเหนียวสุดเท่านั้น อร่อย สมัย สมัยไปเฮ็ดงานในเมืองเนาะพี่น้อง <coughs> มีพี่คนหนึ่งถาม อ๋อยอ๋อย แกกินข้าวเหนียวกับไข่เจียวได้ด้วยเหรอวะสั่น ก็เลยเอา เป็นหยังสิบ่ได้ คนอีสานใดเขาก็กินได้หมดละไข่ต้มไข่หยังน่ะ เอ้า เขาไม่ได้ให้ไว้กินสำหรับข้าวสวยเหรอวะซ่านพี่น้อง เจ๊อ๋อยก็เลยว่า กินได้หมดล่ะ ไข่เจียวเดี๋ยวนี้ เหลือจากตอนเช้า มื้อนี้ขี้คร้านออกไปข้างนอกฝนตก ก็เลยคิดไว้เผื่อไว้แล้วว่า จะเจียวไข่ให้มันได้สองมื้อ มื้อเช้านี่ก็กินนิดๆหน่อยๆ แต่ที่เหลือก็คือจะปิดกับแกบไปกินข้าวเที่ยงเห็นไหมพี่น้อง คร้านออกไป เหตุผลที่ใช้ทัพเปอร์แวร์คืออันนี้เขากินเสร็จแล้วเนาะ อืม อืม มันก็ปิดแล้วพี่น้อง อืม นี่ข้าวมื้อเที่ยง เสร็จละ สำบายบ่ <laughs> เฮ็ดให้เบิ่ง ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจ บ้านเจ๊อ๋อยมีเยอะ ทัพเปอร์แวร์ เหตุผลคือเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ อีกอย่างหนึ่งป้องกันแมลง ป้องกันกินน้ำ ถ้าเรากินเหลือ อันนี้สมมุติว่าถ้าเป็นมื้อเย็นเนาะ เราก็ปิดกับแกบเข้าตู้เย็นเลย ถ้าเป็นประเภทผัดๆ ทอดๆ แกงๆ เราใส่หม้ออุ่น แต่ถ้าเป็นของแห้งเราก็เปลี่ยนภาชนะเป็น เป็นอะไรนะ เซรามิก เป็นกระเบื้อง แม่นบ่ฮึ มันเออ เซรามิกกับกระเบื้องก็อันเดียวกันล่ะเนาะ ก็ใส่ไมโครเวฟเลยก็จบ ทั้งบ้านไม่มีใครตื่นตอนเนี้ย <laughs> เจ๊อ๋อยผู้เดียวล้วนๆแม่ป้าเจ้าได้หยังกิน บ่ถามเลาดอกพี่น้อง ยามมื้อเช้ารู้อยู่ว่าเลากินไข่ลวก ลางมื้อเลาก็ตุนรังนกไว้ในตู้ เลาก็ออกมาอุ่น ให้คุณสากับเลาล่ะกิน อืม อร่อยอยู่เด้อ ไข่เจียว ไม่ได้เจียวใส่อะไรเลย ใส่ผงเอลซ่านิดนึง แล้วก็น้ำปลานิดหน่อย ปวดฟัน ตั้งแต่โควิดมาสองปีเกือบสามปี เจ๊อ๋อยบ่กล้าไปเฮ็ดฟัน เทิงทันตกรรม เขาเจ้าก็งดเนาะ แต่สิได้เข้าไปหาหมอฟันอยู่ เพราะว่าเหมือนฟันมันเสียวแหม ย้านมันเสียวแล้วย้านมันปวด มันจะทะลุโพรงประสาท ย้านได้ถอน แต่หมอเคยบอกอยู่ว่า ฟันเจ๊อ๋อยมันต้องอุดเด้นี่ มันเคยอุดแล้วเทื่อนึง สงสัยมันหลุดมั้งพี่น้อง ย่านแมนอยู่ เสียวแหม กินอีหยังก็เสียว ปื๊ดปื๊ดปื๊ด คลิปนี้ไม่มีอะไร อยากอ่านให้เบิ่งซื่อๆ ว่าใช้ชีวิตปกติก็ใช้แบบนี้ล่ะพี่น้อง วันว่างมื้อใดอากาศดีก็ค่อยเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง มื้อใดฟ้าวเร่งด่วนก็ใช้ชีวิตบ้านๆนี่ล่ะ เดี๋ยวคนธรรมดานี่แหละ หญิงวัยกลางคน สี่สิบห้าปี <coughs> หมู่ถามอยู่เด้ เอ้า เจ้าเฮ็ดจั่งใดเจ้าคือมาเป็นอั่น เฮ็ดคลิปว่าซั้น ก็เลยว่า โอ๊ย ข้อยก็อยากเฮ็ดซื่อซื่อนี่ล่ะ ปกติข้อยก็บ่เฮ็ดดอก ก็ว่าอยู่ แม่ป้าเลาคือเฮ็ดเป็นสิบปีแล้วเจ้าคือเพิ่งมาเฮ็ด ก็เลยว่า เอ้า ข้อยเพิ่งคิดมันเนาะ <laughs> อิ่มละภาคเช้า อืม ถุง ใส่ไข่เจียวลงไป ใส่ข้าวลงไป เดี๋ยวนะ มีอันนึงอันนอด้วย ไม่ได้ขายนะ แต่อยากให้ดูนิดเดียว เขายังไม่เปิดตัว <laughs> อันนี้สำหรับภาคบ่าย อยากรู้ว่าอะอะไรดี เดี๋ยวจะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาแนะนำนะ เขาเจ้ายังบ่เปิดตัวให้เขาเจ้าเปิดตัวกัน ให้เบิ่งนี่ แค่นี้ ให้เบิ่งแค่นี้ นี่ละ อันนี้ <laughs> เซตสำหรับ อุ๊ย เห็นไปน่ะ ไม่เห็นหรอบ่ ก็กาแฟอีกหนึ่งโบก เมามอยเหรอพี่น้อง บ่มีหยังดอก ชีวิตหนึ่งก็ไร้สาระไปนิดนึง <laughs> ซ้ำได้เว้ากับหมู่กับพวก สมัยก่อนใช้วิธีการเขียน เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ ใหญ่มากับการเขียนบันทึก YouTube นี่ก็เป็นอีกการเขียนบันทึก แต่มันมาด้วยให้เราเห็นเป็นภาพ สมัยก่อนเจ๊อ๋อยสิเขียนเลคเชอร์ เออ บ่แม่นเลคเชอร์ บันทึกประจำวันของเจ้าของ ติดมาตั้งแต่น้อยๆ เหตุผลที่เลิกเขียนน่ะ คือหยังรู้บ่ มื้อหนึ่งเก็บห้อง คุณสามีไปหาเปิดเบิ่งไดอารี่ หัวเราะเราเดะบัดนี้ว่าเรารู้สึกจั่งใดกับเพิ่น เราก็เขียนหมดล่ะเนาะ ฉันไปรอเธออยู่ตรงนั้น เธอก็นานมา ฉันก็ในใจฉันก็ด่าเทิงด่าเทิงป้อย เราก็เขียนไป เราเลยเอามาล้อพี่น้อง แล้วอีกอย่างพอมีลูก สมัยแต่ก่อนก็เขียนเป็นอีเมลบอกเดะ บอกคุณสา เลี้ยงลูกมื้อนี้ลูกนั่นนู่นนี่ ต่อมาสองคนบ่ได้แล้ว ภารกิจฟิตโชว์บ่ได้ <laughs> ก็เลยได้ห่างหายจากการเฮ็ดบันทึกไป จนมามื้อหนึ่งก็เลยว่า เอ้ย อันนี้ก็ดีเดะ เก็บเรื่องราวเราดี ก็ยังคงมีคนถามอยู่ว่า กะต่าหยัง กะต่าเฮ็ดคลิปพี่น้อง นี่เดะ เพิ่นก็อินบ็อกซ์มาถามยายตะกร้านั่นเจ้าไปนาอีหลีบ่ว่าเอาไปแหน่ นี่เดะ ตะกร้าเฮ็ดคลิปที่มากินบักส้มดีๆนะพี่น้อง มีหยังดอก อืม มีส่ำนี้ล่ะ เจ๊อ๋อย หอยใหญ่ ม่วนคือหยังนี่ อันนี้ก็เวลาออกภาคสนามมันร้อน แค่นั้น ไม่ได้มีอะไรเลย อุปกรณ์ทำคลิปเมิด ไม่มีอะไร ขาตั้งกงตั้งกล้อง รอบตัวนี่แหละ จับหยังได้ก็เอาหมดล่ะพี่น้อง สิได้เวลาไปเฮ็ดงานแล้วเดะบัดนี้ สิลาท่านผู้ชมไปแล้วเดะบัดนี้ เตรียมตัวไปทำงาน ที่ทำงานกับบ้านเจ๊อ๋อยห่างกันประมาณ ขี่เร็วก็สิห้านาทีนี่ล่ะ แต่เจ๊อ๋อย หอยใหญ่เป็นคนขี่รถช้า เจ็ดถึงสิบนาที แต่ถ้ามื้อใดฝนตกก็สิโดนกว่านั้น <laughs> เจ๊อ๋อยมักขี่มอไซค์ เป็นคนบ่ชอบรถยนต์ เป็นคนมักมอไซค์ รวดเร็วทันใจ ปึ๊ดปั๊ดปึ๊ดปั๊ดไปผู้เดียว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เจ๊อ๋อย หอยใหญ่ด้วยนะคะ ลาไปแล้วจ้า จุ๊บ
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never